มาดูโครงสร้างข้อสอบออกตั้งแต่เรื่องแรกเขาเรียกว่าการสร้างคุณค่าและนวัตกรรมครูขาคืออะไรยังไงเนี่ย คุณค่าและนวัตกรรมออกทั้งหมดสามมิติใหญ่ๆขีดเส้นเลยนักเรียนบอกเลยรู้วันนี้เลิศตลอดไปเพราะเอาไว้ใช้ในการทำงานได้อย่างแน่นอนค่ะเรื่องแรกนักเรียนสามารถคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาแล้วก็สร้างสรรค์เชิงนวัตกรรมได้สามข้อนี้เป็นหัวใจหลักในการนำมาออกข้อสอบนั่นเองโอเคไหมโลกครูรักมีแนวคิดมีทฤษฎีมารองรับแล้วก็ support นักเรียนด้วยนะจ๊ะที่อยากจะมานำเสนอในลำดับถัดไปดูสองก่อนดูเลยอ่าสองการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนข้อนี้นักเรียนเขาจะให้โจทย์มาอย่างที่ครูบอกใช่ไหมนักเรียนต้องหาตรงนี้ให้เป็นหนึ่งระบุปัญหาว่าอะไรคือปัญหาในโจทย์สอง หาทางออกให้เจอว่ามีวิธีการไหนบ้างสามนำทางออกไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นสี่ประเมินให้ได้โลกว่าทางออกนั้นน่ะจะปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นได้อย่างไรเลิศโอไม่โอโอได้ไม่ได้ ได้สุดยอดขีดเส้นไว้ต้องรู้เรื่องต่อมาเรื่องที่สามการบริหารจัดการอะไรโลกอะไร อารมณ์เออตระหนักรู้ในตัวเองแปลว่ารู้ว่าตอนนี้ตัวเองรู้สึกอย่างไรสองควบคุมตัวเองเป็นโลกโอเคไหมโลกและสามเข้าใจผู้อื่นครูรักถามเลยใครตอบได้เก่ง เราสามารถควบคุมคนอื่นได้ไหม สุดยอดปรบมือดังๆให้ตัวเองเลย อ่าเปิดดังได้เลยนะคะข้อนี้ครูรักพูดตรงๆว่าเราไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้เราได้แค่อะไรตอบครู เข้าใจพอเราเข้าใจเราจะได้แสดงออกอย่างเหมาะ เลิศเลิศเลิศใช้ได้ไปสี่ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะหน้าที่พลเมืองหน้าที่พลเมืองตรงนี้หนึ่งเขาวัดว่านักเรียนอ่ะมุ่งเน้นบริการสังคมไหมสองมีจิตสำนึกเลิศไหมสามสร้างสรรค์ประโยชน์ต่อท้องถิ่นมากน้อยแค่ไหนสามเรื่องนี้บอกเลยเรียกหน้าที่พลเมืองจบอ่ะ ไม่เสียเวลา